สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ความเป็นยูทูบเบอร์ของเราก็ได้บังเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ ก็ พาหมามา เล่นน้ำสักหน่อยนะคะ ส่วนเราก็มาถึงนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วที่เกียจอาบน้ำนะคะเดี๋ยวค่อยลงอันนี้หนาวมาก อันนี้น้ำก็ตื้นลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าสายก็พัดมา
เดี๋ยวเราก็จะไปหารังแกสัตว์น้ำกันสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวจะไปหาพาไปดูปูว่า ปูเนี่ยมันอาศัยอยู่ยังไงในแบบพื้นที่อย่างนี้นะคะ
นี่ ตอนนี้เหมือนว่าจะเจอแล้วนะคะทุกคน น้ำตาล stop stop เดี๋ยวเราจะมาดูกันเราต้องถือให้ระมัดระวังแล้วก็ไปตรงที่น้ำแห้งนะคะ ตุ้งถูกเรา แต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะ ว่าน้ำตาลมา นะคะน้ำตาลยา เราต้องเคาะนะคะเจอแล้วทุกคน เป็นปู ปู เจอปลาดุกเจอปลาดุก นี่นะคะตอนนี้คือ นอกจากเจอ แล้วเราก็ยังเจอปลา นอกจากเจอปูแล้วเราก็ยังเจอปลานะคะ <laughs> แล้วก็โยนลงน้ำไปเลย นี่ทุกคน ปลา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 